เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Summoners War Chronicles นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะแล้วครับผมครับ Summoners War Chronicles สัปดาห์นี้นะครับผมนะ ทุกคนนะ เรามาอัปเดตกิจกรรมกันนะฮะ ก็ week นี้นะก็เป็น week ที่ต้องพูดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ Arena ครั้งใหญ่นะฮะเออนะครับผม week นี้เนื้อหาหลักๆ เราก็น่าจะพูดกันถึง Arena ล้วนๆเลยนะนะไม่เป็นการเสียเวลาเราลุยกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ Arena นะครับผมนะทุกคนนะครับมีการปรับปรุงจริงจังนะฮะเออคือโหมดนี้นะครับผมโหมด Arena ดวลเดือดนะครับนะตอนนี้เป็นแบบว่ามีกฎใหม่นะครับผมเลือกสามแบนหนึ่งนะฮะแล้วก็เลือกอีกสองตัวแล้วแบนอีกหนึ่งนะครับผมนะก็เป็นรูปแบบการเล่นแบบใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเล่นให้ดูกันเลยนะครับผมเนาะนี่นะครับผมนะเรามาถึงเราต้องแบนอาวุธก่อนนะครับทุกคนหวังว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ผมนะเออเห็นเลเวลผมเยอะจริงๆผมยังอ่อนเลย <laughs> ผมแบนอาวุธธาตุมืดนะครับเขาน่าจะไม่อยู่นะเนี่ย เอ เอฟ เค แน่เลยผมจะใช้อาวุธมืดครับถ้างี้นะฮะเราก็จะแบนอาวุธเนาะแล้วก็เลือกอาวุธนะฮะเอออยู่เว้ยโอเค เออขอเปิดเป็นพาราอ้าว โอเคร้อยสิบเขาคงไม่ยอมแพ้ผมอิน่าเราควรจะแบนอาวุธมืดนะฮะเออลมโดนแบนนะฮะ เล่นมืดแล้วกันนะครับผมเออเขาเล่นนั่นเราโอเค เปิดด้วยพาราแสงฮะนี่นะครับเขาจะปิกสองโอ้เขาน่าจะไม่อยู่แล้วครับโอเคนะครับเราจะเลือกเป็น ตัวนี้กับ support อีกสักตัวหนึ่งครับเขาไม่อยู่แบนนะดิเนี่ยเราจะเลือกสามตัวนะฮะแล้วเราจะต้องแบนหนึ่งตัวในนี้นะเราจะแบนธาตุแสงนะเออ <laughs> แล้วเขาก็ random แบนจากนั้นเขาจะเลือกหนึ่งตัวนะสลับกันเนาะเราเลือกหนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็เราก็เลือกสองอันนี้นะครับผม damage มันมีแท้งเยอะเกิน damage สองตัวแล้วกันนะฮะกาโร่จากนั้นเขาก็จะเลือกหนึ่งแล้วก็แบนได้สองตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเลือกนะครับเขาก็เช่นกันนะครับผมผมแบนเป็นตัวนี้น่ารำคาญตัวภูกิจต้องเป็นโพแสงอยู่แล้วนะฮะจากนั้นก็เข้า battle ปกตินะครับผมไม่น่าจะชนะถ้าเขาอยู่อ่ะ เขาไม่อยู่ <laughs> อ่ะโพแสงผมไปซะแล้ว โอเค กาโร่ซัดเขาลูก ไอตัวนี้เก่งมากเลยนะ ปีดไฟเนี่ย บอกเลย โอเค ulti มาละ ถ้าเขาอยู่ผมน่าจะแพ้ไปแล้วเขาไม่อยู่นะทุกคน น่าจะแค่ใช้แต้มเฉยๆนะฮะเรียบร้อยครับผมประมาณนี้นะเล่นแค่แมตช์เดียวให้ดูพอแล้วนะครับผมบอกตรงๆว่าผมไม่ใช่ main พี วี พี อะไรทั้งนั้นนะฮะแค่อยากจะให้ดูว่ามีการปรับปรุง arena ใหม่เฉยๆนะครับแค่อยากให้ดูตรงนี้นะครับผมเนาะโอเคเนาะจริงๆมันก็จะมีรางวัลพาหนะด้วยนะครับผมนะมันสวยมากๆเลยนะครับผมนะเป็น phoenix ตาม rank ของเรานะครับแล้วก็จะอยู่ไปหนึ่ง season ปะอันนี้ก็แบบหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็อันนี้ก็แบบหนึ่งนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับผมทุกคนนะฮะเวลาต่อสู้เนี่ยทุกคนสมมุติว่าเราเราสู้เขาแล้วเราแพ้เนี่ยเข้าไปท้าทายสู้กลับได้ใช่ปะเนี่ยเราแค่อยากจะอยากจะให้สำเร็จอ่ะมันจะไม่ได้รับรางวัลอะไรแล้วก็ไม่ได้แพ้อะไรนะครับก็คือเข้าไปเล่นซ้ำได้นะครับแบบแค้นโว้ยขอลองใหม่อะไรเงี้ย <laughs> นะครับผมประมาณนั้นนะนี่คือผมโจมตีแพ้นะครับก็เล่นซ้ำได้แล้วก็จริงๆมีการปรับสมดุลมอนนะครับผมนะตัวนี้นะครับผู้บุกเบิกคาดไฟนะฮะเออไม่รู้ว่าปรับอะไรมาบ้างนี่นะฮะแล้วก็มีนกแก้วลมนะฮะผู้บุกเบิกธาตุลมมีปรับนิดหน่อยนะฮะอิ้วแสงพญาวานอนมืดนะครับผมแล้วก็ artifact ของทั้งสองตัวนั้นนะครับผมคือจะบอกแค่ว่าซิ้วแสงปรับโคตรโหดทำ damage ตามจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวเป้าหมายนะครับทั้งสองอันเลยนะ เห็นปะทำ damage ตามจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมนะเอฟเฟกต์ลดพลังหนึ่งอันบนตัวเป้าหมายนะลด damage ที่ได้รับสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะก็คือแค่มีห้าอันอะตัวนี้จะอึดขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่ามันโหดมากเลยอันนี้นะครับทำให้เลือดไหลนะทำให้ระยะเอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยเพิ่มขึ้นสองวินะครับเราสแปมเลือดไหลไปได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะอยู่ในสถานะแบบว่าเอฟเฟกต์ลดพลังตลอดเวลาอึดมากขึ้นนะครับเป็นนักเวทที่ผมว่าเป็นนักเวทที่อึดอึดเกินเลยอ่ะถ้าเราสแปมแค่ skill นี้นะอันนี้อาจจะไม่ใช้ก็ได้นะเนี่ยจริงๆที่จำได้อีกอันนึงนะฮะลิงมืดเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนสายนะครับผมยังไม่มีใช่ไหมลิงมืดมีแต่ลิงแสงอะดิเมื่อก่อนน่าจะเป็นสาย เอช พี หรือเปล่านะครับจำไม่ได้เหมือนกันแต่เหมือนจะเปลี่ยนเป็นสัดส่วนตาม def แทนแล้วตอนนี้นะฮะแล้วก็มีชุดแปลงร่างใหม่มาขายซึ่งโคตรเท่เลยทุกคนแต่ผมยังไม่ได้ซื้อเออซึ่งไม่แน่ใจจะซื้อไหมอาจจะไม่ได้ซื้อนะแต่คือบอกว่าเท่มากนะครับดูปรมาจารย์ผู้กันนะครับผมชาวจีนหล่อที่เป็นแบบออกแนวยุโรปนิดหน่อยปะ <laughs> เนี่ย ไม่รู้ว่ะ หรือมันก็ยังจีนอยู่นะแต่มันเท่มากอะ ชุดขุนนางชั้นสูงนะครับผม โคตรเท่เลยนะครับใครเป็นเมนสายซื้อชุดแปลงร่างก็จัดกันได้นะครับผมนี่ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะต่อตัวนะครับผมนี่สามตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีพาหนะใหม่นะครับผมนะเอาปากก้านะครับเอาปากก้าดอกไม้ผีนะครับกิจกรรมมันจะเริ่มวันที่สิบนะครับผมนะใกล้แล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะครับผมเนาะอันนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดนะเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ไอ้ World Tour ของ Rockstar เนี่ยครับทุกคนฮะนี่นะครับไอ้รวบรวมคอร์ดนี้เราเล่นกันไปแล้วเนาะซึ่งมันมีอันนี้ถูกปะคอนเสิร์ตใช่ไหมครับแล้วคอนเสิร์ตอ่ะทุกคนฮะมันมีนี่นะครับถึงแค่ขั้นนี้ถูกไหมฮะหลังจากนั้นคอนเสิร์ตในตำนานที่เป็นซ้ำเนี่ยมันจะได้ของไม่ดีเท่าไหร่นะครับเออเกมเขาก็คงคิดมาให้แล้วแหละเพราะว่าเวลากิจกรรมเหลืออีกตั้งยี่สิบเก้าวันนะทุกคนนี่นะครับผมมีอันใหม่นะครับ World Tour ของ Rockstar นะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ขึ้นมานะครับเป็นทอยเต่าเนาะนะครับของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับซึ่งเอ่อรายการรางวัลเนี่ยมี ของใหม่ด้วยนะครับผม for this hour นะครับก็คือ บี จี เอ็ม ใหม่นะสามารถไปเล่นได้ในเอ่ เกาะเวทมนต์นะครับทุกคนเกาะของเราเองนะฮะอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับในเกาะเวทมนต์เราก็สามารถเปิดเพลงเก่าๆที่เรามีได้ด้วยนะครับเผื่อแบบว่าชอบฟังเพลงอะไรพวกนี้นะครับก็ไปเปิดฟังได้นะครับแล้วก็ของก็ตามนี้นะครับเล่นครบรอบที่ห้าได้เดวิลมอนนี่รอบที่สิบได้ แอบน้อยไปหน่อยนะ <laughs> นะฮะของรางวัลก็ตามนี้นะครับผมยังไงก็ควรมาเล่นอันนี้แล้วนะครับหลังจากที่ถ้าใครเคลียร์ตัวของช่วง Rockstar เรียบร้อยใช่ไหมควรมาเล่นอันนี้ได้แล้วนะครับผมผมยังเหลืออีกตอนนี้เพิ่งห้าทับยี่สิบนะครับผมเพิ่งถึงอันนี้เองเนาะอีกสี่ร้อยห้าสิบโดยประมาณนะครับผมนะ เนี่ยสิบสี่รอบแล้วนะครับประมาณนั้นโอเค World Tour ก็รอไปก่อนนะครับ เกียรติยศแห่ง Arena นะครับผมทุกคนก็เป็นกิจกรรมใหม่นะที่ก็เหมือนมาตอนเราเปิดตัว Arena นะครับผมนะเล่นบิงโกอะไรอย่างนี้นะฮะเล่นหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้เหรียญหนึ่งรอบนะครับอันเนี้ยนะเราก็เล่นไปแล้วเยอะเลยนะครับพอดีเพิ่งมีเวลาอัดนะกดได้ยาวๆนะครับนี่นะครับรอบละสิบหกนะครับ ของรางวัลเอาจริงๆค่อนข้างดีนะดีมากเลยอ่ะเออเพชรเอยพลังงานเอยนะฮะโทเค็นนี้เอาไปทำอะไรต่อนะเดี๋ยวเราไปแลกกันใน Arena Reverse นะครับผมเนาะเดี๋ยวกดยาวๆก่อนทีเดียวเลย นี่ นี่อุ้ยได้สองรอบพอดีโอ้พอดีเป๊ะเลยว่ะ เหมือนเหมือนเตรียมมาจริงๆไม่ <laughs> อันนี้เราก็ต้องเข้าไปเคลียร์ทุกวันนะครับอย่าให้ไอตัวดาบเราเหลือแล้วกันเนาะตัว Arena นะครับเล่นให้หมดทุกวันนะเพื่อที่จะได้รับรางวัลคุ้มๆนะฮะเล่น Arena หนึ่งครั้งมันก็ได้แล้วอ่ะทุกคนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะเล่นเล่นอันนี้ก็ได้นะครับเอ่อ refresh นะครับอ่ะนี่หนึ่งครั้งถูกปะ เออ สองครั้ง สามครั้ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับผมอ่าแล้วเราก็กลับไปดูนะฮะจริงๆอันนี้ก็นับนะอ่ะเก้านะเมื่อกี้เก้านะ สิบ มันถือว่าเป็น arena เหมือนกันนะครับสิบเอ็ด เอาสิบสองแหละได้อยู่สิบสองโอเค นะครับเรียบร้อยเนาะสิบสองครั้งอ่ะไปดูกันเราได้สิบสองตัวจริงไหมอ่ะเห็นไหมฮะสิบสองตัวนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้เล่นได้ถึงวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับแล้วก็นี่นะ Arena Reverse หลังจากเราได้เหรียญตรงนี้นะก็สะสมเพื่อรับรางวัลนะครับผมนะนี่เห็นปะเออห้าสิบ สิบห้าก็คือเล่น Arena กี่ครั้งแล้วแหละทุกคนเออนะครับผมมันรอบละสิบหกโดยประมาณนะอันนี้เราก็นับรางวัลกันได้ตามนี้เลยนะครับผมเนาะรางวัลก็ค่อนข้างดีอีกแล้วแค่เล่น Arena คุ้มมากนะทุกคนสิบห้าวันนะครับอย่าลืมเล่นกันนะครับผมถ้าไม่ทันผมแนะนำให้กดไอตัวรีอ่ะใช้เพชรอ่ะผมว่าคุ้มนะเพราะว่าของรางวัลดีมากเลยนะครับนี่เห็นไหม เล่นกี่ครั้งอ่ะมันต้องเล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบครั้งอ่ะแต่ถามว่าเหลือสิบห้าวันอ่ะวันละสิบดาบก็พออยู่แล้วถูกปะเอออาจจะไม่ต้องกดก็ได้นะครับอันนี้นะครับถ้าใครเล่นบ่อยๆนะครับเนาะตามนี้ผมก็รับรางวัลกันเลยนะครับรางวัลดีมากเลยนะมีมืดแสงมีเดวิมอนมีคัมภีร์สี่ห้าดาวนะครับรับได้ถึงวันที่ยี่สิบสี่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เสี่ยงโชครายวันนะนี่ก็เคลียร์ quest ทุกวันนะเออจะหมดอยู่แล้วนะนี่ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ เนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ quest อันนี้นะครับ เนาะคลิปนี้มาช้าไปหน่อยขออภัยนะครับทุกคนนะแล้วก็แน่นอนนะตอนนี้ช่องของเรานะครับผมทุกคนก็มีโค้ดแจกแล้วนะเออนี่โค้ดแบบไหนแบบนี้เลยครับนี่นะเราก็จะสุ่มๆขึ้นมานะเออคลิปหนึ่งประมาณสองครั้งนะครับผมนะยังไงก็มาดูกันได้นะครับผมทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับนะเออจะจะแชร์โค้ดไปก็แชร์ลิงก์ไปด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆนะใครที่เข้ามาดูนะครับเออเก็บโคงเก็บโค้ดแชร์ลิงก์แล้วก็แปะช่องให้ด้วยก็ดีนะเออช่องผมนะ <laughs> SmartMonkey นะครับผม นะครับหลังจากเราเคลียร์ quest ตรงนั้นนะฮะเราก็จะมีโอกาสมาเสี่ยงโชครายวันเนาะนะครับแล้วก็สุ่มรางวัลได้เลยนะฮะอันนี้มันเป็นรางวัลเก่าๆที่เราเคยเล่นไว้เหรอวะมันเอาอันเก่าขึ้นมาให้ผมเหรอ <laughs> จำได้ว่ารอบนี้ผมยังไม่ได้กดเลยนะฮะ สงสัยจะเป็นรางวัลเก่าๆนะฮะมันต้องใช้เจ็ด เอ่อของเดือนที่แล้วเงี้ยเหรอแล้วมันก็ เหรอ มันแบบใหม่เหรอ <laughs> เออนั่นแหละสิฮะไม่ชัวร์เลยนะฮะเออนะครับผมแต่ก็เนี่ยน่าจะเคลียร์แล้วก็รีเหรอ อ๋อโอเคมันก็เหมือนจะสะสมไว้ให้นะเพราะว่ามันไม่มีทางเปิดได้ครบครับทุกคนในหนึ่งเดือนอะนะฮะ มันมันวีคเดียวเองอะนะหมดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะพามาเล่นกิจกรรมนะโอ้แล้วดูล้นอีกแล้วนะฮะเออโชคดีช่วงนี้เออคุณภาพดวงตาอาทิตย์นี้เป็นแมวนะน้องแมวนะครับผมนะใครยังไม่เล่นอย่าลืมมาเคลียร์กันนะครับผมนะเออจะได้ปั้นน้องจนเลเวลสุดนะเออไม่รู้เก่งหรือเปล่า <laughs> แต่ผมปั้นไปแล้วนะและก่อนจะจากกันไปฮะแน่นอนนะครับผมนี่นะครับโค้ดอันที่สองนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับโค้ดของช่องเรานะคือโค้ดอ่ะมันเติมได้หนึ่งอันนะครับผมนะไม่สามารถเติมซ้ำได้นะในตลอดช่วงกิจกรรมใครจะแชร์ไปที่อื่นยังไงก็รบกวนแนบคลิปไปด้วยนะครับไม่งั้นก็บอกกันนิดนึงนะว่ามาจากช่องเรานะครับผม <laughs> เออผมจะได้เห็นได้รู้ว่าเอ้ยนี่มีคนช่วยแชร์โค้ดเราแชร์คลิปเรานะครับผมแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเราก็มีกด Thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะไม่เสียตังค์สักบาทนะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับ ฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคลิปที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดี เดี๋ยวเวอร์เป๊ป <laughs>